ดารามีหนวดคนไหนโดนใจอาม่าที่สุด เริ่มที่คนแรกอาเป้กับอาท็อปชอบใครมากกว่า
我ชอบอาเป้มากกว่า
อาเป้มากกว่า
อ่า
ทำไมอ่ะ
ยิ้มแล้วมองก็มีน้ำหนักอ่ะอี
ยิ้มมีน้ำหนัก
อันรู้รู้สิแล้วก็หล่อหน้าตายาวเลยอีคงนี่อีก็ลีตาอีมองก็เฉยเฉยอ่องอ่องอ่ะ
อ๋ออาเป้กับอาเฟย
โอเป้ก็สวย
อาเฟย
อาฟอยอาเป้ชอบกว่า
อาเป้ก็ชอบกว่า
อ่าอีมองก็ยิ้มยิ้มแล้วเฉยเฉยมองก็ไม่มีแรงไม่มีแรงอ่ะ
อ๋อคนคนนี้ดูเหมือนไม่มีแรง
อ่าอาเป้อีหล่อกว่าแล้วยิ้มแล้วนะมองก็มีศักดิ์ศรีอ่ะอ่า
หล่อกว่า อาเป้อาเวียชอบใครมากกว่า
โอ้นี่หน้าตาก็ดีอ่ะนี่อาเบีย
นั่นไง ต่ออาเบียอาเป้กับอาเบียชอบใครมากกว่า
โอ้เร็วเร็วเร็วชอบอาเบีย
ชอบอาเบียมากกว่า
อ่าแน่นอนเลย
ล้มแชมป์ <laughs> แน่นอนเลย
เออลกหล่อแล้วอีก็จามก็มีเนื้อเลยหนวกอ่ะอีก็ไว้แล้วก็อูเกซี่
แสดงว่าอาเวียชนะเลิศเลย
อ่าก็ชอบอาเบียที่สุดเลย